ยิงกันทำไมเฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดเฮ้ย ไอ้เหี้ยไก่ก็โดนแบบนี้แหละเหี้ยปากดีจัดอ่ะไอ้เหี้ยนี่ระเบิดควาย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 พ่อไอ้สัตว์ ก็สวัสดีคนดู 1,815,000 คนที่ยังไม่เข้ามารับชมนะครับก็วันนี้พี่นะครับแบบได้โอกาสดีแม่งตอนกลางคืนแม่งเลิกงานมาไง ก็เลยมาจับเกมสักหน่อย คือแบบห่างเหินกันไปนานมากเลยอ่ะไม่ค่อยได้มาเล่นเลยอ่ะทุกคนก็คงจะเห็นผมไม่ค่อยอัพคลิปเลยใช่ป่ะ ยังไงก็ผมก็ยังกลับมาทำเหมือนเดิม เดี๋ยวผมซื้อไอ้นี่ก่อนกระสุนสไนก่อน เฮีย GC ก็จะหมดแล้ว โอ้โหGC จะหมดแล้วว่าโอ้ เดี๋ยวไปเลยทุกคนไป เราลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โหตอนนี้เป็นเวลาตอนนี้ ตี 1นะครับ โอ้โหผมเอาสไนมาเข้าตู้ไงเอ้ยในเซิร์ฟยังมีคนน่ะดูดิเดี๋ยวผมจะขอตีมันไปนะไอ้เหี้ยมันมีตี้อยู่แล้วดูดิ มันเกรียนกูแน่ดูนะเดี๋ยวมันจะออกจากตี้มันแล้วมันก็มาตี้ผมคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก็จะมายิงผมเดี๋ยวพี่ขอเก็บกระสุนก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวผมจะแกล้งแบบมือใหม่อ่ะ เอ้ยคอนเทนต์นี้แบบมือใหม่เลย เดี๋ยวกูได้คอนเทนต์แล้วไอ้เหี้ยมือใหม่มาหัดเล่น เดี๋ยวนะ เอาอะไรไปดีวะ แค่นี้เอง ไม่ต้องอะไรมาก มันอยู่ไหนวะแต่ว่าผมจะลองตี้มันไปอีกรอบนะทุกคน เฮ้ยมันไม่มีตี้แล้วอะมันออกจากตี้แล้วเฮ้ยมันจะมาตี้เราเห็นป่ะเห็นป่ะพูดไม่ผิดเลยเฮีย แล้วเพื่อนมันอีกคนอะเฮ้ยรับแล้วไอ้เฮียรับทั้งสองคนเลย เฮ้ยอย่างนี้ก็แจ๋วดีเฮ้ยผมจะแกล้งทำเป็นแบบมือใหม่นะทุกคน แต่ว่ามันอยู่ไหนวะ มันบังเจอบังแล้วเห็นป่ะอันนี้ก็คือบังนะครับทุกคนเห็นป่ะ ก็คือตำแหน่งที่เราจะไปหาเพื่อนไงนั่นคือตำแหน่งที่เพื่อนอยู่ โอเคเอ้ยมันออกจากตี้ว่ะมีคนหนึ่งออกจากตี้โอ้ได้เดี๋ยวเอ้ยยังไงเราก็ต้องแบบแกล้งทำเป็นมือใหม่อยู่ดี โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์แกล้งไปหามัน เดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า นาย ออกจากตี้เราทำไมคะ อย่างนี้เลย ไปแล้วไปแล้ว เอ้ยมันจะตอบว่าอะไรวะ ไม่ตอบเพียงนะทุกคน แต่ผมจะสร้างหลักฐานเพิ่ม ผมจะเขียนว่าผู้เล่นใหม่ค่ะ ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยขนลุกอะ เฮ้ยมันจะตอบไหมว่าเฮ้ย ยิงจังวะเฮ้ยปีกเฮ้ย ผมจะเขียนไว้ว่ามีปืนฮันนี่กับปืนกับ DX แค่นี้พอ แบบว่าแบบ สงสารนะสงสารกูหน่อย กูมือใหม่ไง มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยมันตอบแล้วเฮ้ย มันบอกว่าดิดไปเชื่อผมเฮ้ยมันจะให้ไปรุมอ่ะคือไอ้เหี้ย ขี้โกหกแล้วแบบ ไอ้เหี้ยหลอกกูไปฆ่ามากกว่า มันให้แบบนั่นเพื่อนมันนะไอ้เหี้ยใจร่วมมือกับผมอ่ะแล้วไปยิงมัน มันโกหกมันแต่งเรื่องไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเกมเหี้ยเนี่ยกูโดนมาเยอะ โดนมาเยอะเกมเนี่ย มาแล้วกันไงเอ้ยมึงข้ามถนนทางมาลายดิวะ ไหนวะพิมพ์ไปอ่านดีวะ คนไปไหนหมดเฮ้ยมันเขียนมาว่าป่ะเอาไหม เอาเหี้ยอะไร โอ้ดูดิมันชุดเต็มอ่ะดูดิ โอ้โหเราตัวเปล่าเองอ่ะ ดิเฮ้ยมันบอกว่าแล้วเซิร์ฟเหี้ยอะไรมันก็บอกอะไรมาดิเซิร์ฟหนึ่ง อ๋อคนจะเล่นเซิร์ฟหนึ่งกัน โอเค ไปดีกว่า อยู่ไปก็แม่งไม่ได้ยิงมัน เดี๋ยวมันจะเกลียดเราไหมวะเฮ้ย โอ้โหกูว่าไอ้เหี้ยนี้มันต้องมีพิรุธ กูได้กลิ่นแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ เฮ้ยมันตามอยู่ได้เนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่าง ไอ้เหี้ยแบบ กูได้กลิ่นอ่ะกูสัมผัสได้อ่ะ แบบกูแบบคือเข้าใจไหมแบบว่ากูเล่นเกมนี้มานานอ่ะ แล้วกูเข้าใจอ่ะว่ามันมีอะไรแปลกๆอ่ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ เฮ้ย มาหน่อยเฮ้ย มันจะให้เราไปรุมอ่ะ เฮ้ยดูดิ นายเป็นเพื่อนกันนายจะรุมทำไมอ่ะนายจะยิงกันทำไม ยิงกันทำไมเฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดเฮ้ยไอ้เหี้ยคือแบบ มึงชื่ออะไรได้ โอเคเดี๋ยวก่อน มึงอ่ะไอ้เหี้ยกูว่าแล้วว่าทำไมมันมีกลิ่นแปลกๆได้ไอ้เหี้ยได้ระเบิดอ่ะ ทำไมทำกับเราแบบนี้ เขียนไปแบบนี้นี่วะเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมันเขียนว่าอะไรวะ เฮ้ย หัวเราะพ่องอ่ะมึงไปหัวเราะพ่อไป เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรวะเฮ้ย โคตรกวนตีนเอ้ย ไก่ก็โดนแบบนี้แหละไอ้เหี้ยปากดีจัดอ่ะไอ้เหี้ยนี่ โอ้โห เฮ้ยระเบิดควาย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 พ่อไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยได้ โอ้โหแม่ง มาด่าซ้ำอีกโอ้โหได้ กูจัดของก่อนไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว เอาชุดเต็มแม่งเลยเอาอะไรดีวะ เอาปืนทางนี้ดีกว่า อันนี้มันเร็วไงทุกคน เอาไป2แม็กโอ้โหจัดชุดเต็มไปเลยเหี้ยกลัวอะไร เพื่อคนดู ไปเอาไปจัดไปไป โอเคทุกคนเราก็มาเรียบร้อยนะทุกคน อย่างแรกเลยนะทุกคน ผมจะรีบไปบ้านแดงหนึ่งต้องรีบอ่ะเดี๋ยวมันมาดักเข้าเมืองไม่ได้ไม่มีที่เล่นไง เฮ้ยมันพิมพ์ว่าอะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอีกแล้วเหรอพ่อมึงดิไอ้เหี้ยมึงอะไรไอ้สัสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงอ่ะเอาระเบิดขว้างใส่กู ไอ้เหี้ยกูได้กลิ่นแปลกๆพ่อมึงนี่แหละ โอเคเรามาถึงบ้านแดงเรียบร้อยแล้วทุกคน อย่างแรกเลยเหี้ยกูพิมพ์ใส่มันเลยปะทะนักเลงคีย์บอร์ดอะรู้จักเปล่า อยากโดนผมจะเขียนว่าอยากโดนระเบิดควายควายอะครับ แจ๋ว ส่องไปเลย ไหนวะ มาไม่แกล้งล่ะ กูไม่เชื่อ โอเคทุกคนผมมีวิธีล่อมันแล้วผมรอมันตั้งนานนะดูดิผมคุยกับมันอะโอ้โหแบบมันปาระเบิดใส่ผมอะ ไอ้เหี้ยเรามาขอหนึ่งหนึ่ง ไม่เอาอ่ะกูไม่เอากูไม่เก่งหนึ่งกูเก่งตุยเพื่อนกูแต่งเก่งตุยชาวบ้านอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอา SVD มายิงล่อมันไง ไม่ยอมมานะ ไอ้เหี้ย SVD เดี๋ยวเอามาล่อแม่งเลย ยิงหนึ่งนัดไอ้เหี้ยเก็บตู้ โอ้โหตอนนี้ไปแล้วครับตอนนี้สับเกียร์มาแล้วโอ้ไปแล้วโอ้ไปแล้ว เดี๋ยวมันมาแน่นอน 100% ไอ้เหี้ยพวกเนี้ย แม่งอยู่เฉยๆมันไม่มาหรอกต้องเอาสไนมาล่อ ดูนะทุกคน หลังจากที่ผมรอไปเวลานานแสนนาน นานชิบหายเลยเหี้ยตี 3แล้วเนี่ยมันมาแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นปะกระโดดเป็นหยองแหงเลยอ่ะ อย่ามึงเจอแน่เกียร์ระเบิดกูอ่ะไอ้เหี้ยมาดี เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรวะรับ เขียนว่าไม่มึงอ่ะมาดีไอ้เหี้ยเอาดี ทุกคนดูดีมันอยู่นั่นอ่ะแดงสองอ่ะมันมาแล้ว ไอ้เหี้ยสองคนอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนกัน กูคิดไม่ผิดหรอกเพราะมึงเป็นเพื่อนกันอ่ะ ไอ้เหี้ยดูดิเอ้ยมีวิ่งด้วยมีวิ่งซิกเซ็กด้วยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกูจะหาโอกาสยิงมึงให้ได้อ่ะสักตัว ดูดิว่ามึงจะแน่แค่ไหนมึงมาสองตัว ไหนวะเฮ้ยมันไม่เข้าบ้านแดงถ้ามันมานะเอ๊ะทำว่าหลบด้วยทำว่าหลบ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจออ่ะ ไอ้เหี้ยไม่มานี่หว่าเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว กูตุยหลังแม่งเลย ตายไอ้เหี้ย ตายไอ้เหี้ยควาย ไอ้ตัวเนี้ยยิงกู เหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเฮ้ยวิ่งหนีเฉย กูดูแล้วไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีกูไอ้เหี้ย ถ้าเพื่อนมันไปปุ๊บไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งมันก็ไม่เสี่ยงอยู่หรอก ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรป๊อตเลยดูนะเดี๋ยวมันจะวิ่ง โอ้โหหนีกูไปแล้วว่ะ เดี๋ยววะ เฮ้ยไม่ใช่มันหนีไปแล้วเหรอวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกลับไฟล์แล้วว่ะเฮ้ยโคตรกระจอกเลยแทนที่แบบว่าเพื่อนมึงตายแล้วมึงจะมาเอาคืน โอ้โหกลับหนีกูว่างั้น โอ้โหแม่งกูสาแบบ โอ้โห แผนขั้นคือแบบมึงไม่มีเพื่อนมึงสู้ไม่ได้ว่างั้น โอ้โหแม่งดูดิวิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยหายไปแล้วอ่ะกูยิงเพื่อนได้แค่คนเดียวอ่ะ ไอ้เหี้ยหายไปจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบมึงไม่มีเพื่อนมึงสู้ไม่ได้ว่างั้น โอ้โหกูมาคนเดียวยังได้เลย โอ้โหดูดิวิ่งหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย โอ้จบแล้วจบแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหกระจอกว่ะ โอ้ โอ้ไม่มีแล้วดูดิหายไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ ผมจะตีมันไม่เอาดีกว่า มันมีดูดิในเซิร์ฟมันมีคนมาเพิ่มอ่ะ โอ้โหหายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยของก็ยังอยู่ดีดิกูไม่เก็บหรอกไอ้เหี้ยของเสนียด กูเล่นของของกูดีกว่าเอ้ย ไม่มีว่ะ มันหายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยวิ่งศูนย์เลยเฮ้ยแม่งเพื่อนตายแล้ววิ่งศูนย์ คือแบบมึงไม่มีคนช่วยว่างั้น โอ้โห อ่ะหลังจากที่ผมหามันไม่เจอผมก็มานั่งพิมพ์แบบนักเลงคีย์บอร์ดกับมัน ดูดิ หนีเฉยเฮ้ยเหลี่ยมไงเหลี่ยมโอ้โหมันว่าผมเหลี่ยม โอ้ไอ้เหี้ยดิ โอ้โหมึงว่ากูเหลี่ยมใช่ป่ะ เหี้ยว่ากูเหลี่ยม ว่าคนอื่นเหลี่ยม ไม่คิดหรอว่าเข้าตัวเองโอ้โหแม่งมึงยังเหลี่ยมใส่กูเลยระเบิดอ่ะ ไอ้เหี้ยมือสดมือสดก็เหี้ยละไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่มาโคชัดๆเลยกูนี่แหละมือสด ไม่เชื่อหรอกพวกมึงอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยมีแต่แคนอื่นแล้วอ่ะไอ้พวกนี้ไม่น่าเล่นด้วยแหละ แม่งแคนมันเยอะ ดูดิเฮ้ยโคตรเยอะเลยดูดิ เยอะๆแบบนี้กูไม่เอาแล้วเว้ย ไหนว่ามันจะชาร์จมันจะชาร์จโอ้ เนี่ยไอ้เหี้ยนั่นไง ล่วงไปหนึ่ง โอ้โหล่วงไปหนึ่งแล้วครับ ไอ้เหี้ยมือฟาร์มาสเกือบแล้ว โอเค หลังจากที่ว่าแม่งไล่ยิงไอ้สองตัวนั้นมาโอ้แบบ ยิงได้แค่ตัวเดียวอ่ะเออเพื่อนมันหนีอ่ะ ใจมันไม่กล้าไงโอ้โหแม่งเกรียนกูเกรียนได้เหี้ยแต่ใจพอเพื่อนมันตายปุ๊บใจไม่กล้าเออ แม่งแค่นี้ก็ไม่ได้อ่ะก็ยิ่งอยู่ยิ่งไม่สนุกอ่ะเออไปหาเซิร์ฟอื่นเล่นดีกว่าผมเลยดิสออกมา นี่ไงเซิร์ฟอย่าเอาเซิร์ฟนี้กว่า22 คนโอ้โหแม่งไอ้เหี้ยที่ตี 3แล้วใช่ไหมวะ ไอ้เหี้ยตี 3แล้วเนี่ยยังมีคนเล่นอีกโอ้โหแบบสุดๆโอ้โหแม่งลงมา snipe ก็เป่าหัวแล้ว เฮ้ย snipe ด้วยอ่ะไอ้เหี้ยมี snipe ด้วยเหรอวะ เฮ้ยน่ากลัวจังเลยเฮ้ยเราต้องอ้อมขวาเพราะว่าฝั่งในเมืองบ้านแดง2น่าจะมี เฮ้ยอ้อมหลังปั๊มเฮ้ยมันมีคนอ่ะดูดิเฮ้ยมันน่าวิ่งกระโดดกระโดดอยู่อ่ะ เฮ้ยดังมีไหม ไอ้เหี้ยดูดิเฮ้ยมันเข้าแล้วมันเข้าปั๊มแล้ว เรายิงให้ได้ โอ้โหไม่ตายไอ้เหี้ยตั้งบังเกอร์ทันหรอ กูต้องยิงไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดน เหี้ยตั้งบังเกอร์แล้วตรงนี้ต้องทำเกมทำเกมทำเกม มันมีเอ้ยมันเป็น clan แน่นอนอ่ะสอง clan ใหญ่ ไอ้เหี้ยดึกๆนี่ยังมี clan ใหญ่ด้วยอีก ไอ้เหี้ยเดือดตัวเดียวเองไอ้เหี้ยจิ๊บจิ๊บ ถ้าไม่มีใครเสือกนะ โอ้ยเหี้ย ซิกด้วยอ่ะ มึงมาดิเอ้ยไอ้เหี้ยเกือบตาย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อนมันเสือกไอ้เหี้ยมึงมี clan ว่ะเฮ้ย โอ้โหแม่ง โอ้โหแม่ง clan อ่ะมันมี clan อ่ะ มันมีเพื่อนไงมันมีเพื่อนช่วยไงอยากเล่นตอนดึกๆก็แบบนี้แหละกูไม่แบบมาเซิร์ฟนี้ไอ้เหี้ยก็เจอแบบ clan ใหญ่ๆ โอ้โหแบบ อยู่คนเดียวลำบากอ่ะกูบอกเลย โอเคนะครับทุกคนผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยครับทุกคนผมมีช่องการติดตามก็มีอยู่2ช่องต้องสองช่องทางใช่ YouTube กับ TikTok ใครมามันมีส่วนมากอะที่มาจาก TikTok อะใช่แล้ว แล้วก็ ถ้าใครอยากให้พี่ทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้นี้ก็ได้ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเดี๋ยวพี่จะ หาเวลามาทำให้โอเค ทุกคนแม่งเอ้ยตอนถ้าไม่เชื่ออีกเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูดิ ตอนนี้เป็นเวลาตีเท่าไหร่วะ เป็นเวลาตี 2นะครับทุกคนแต่ในโทรศัพท์ผมอ่ะตี 3แล้วไอ้เหี้ยคือแบบยังมีคนเล่นอ่ะโอ้โหแบบสุดๆไอ้เหี้ยกูไม่แต่ว่ามันต้องเจอกับแคนใหญ่ๆไง โอเค ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายทุกคน